สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ กับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่20วันที่ 2 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ กับก็มีใครได้กันบ้างเนาะสำหรับวันที่ 1 นะครับ ถือว่าวิ่งลูดเข้า ก็ยังเดินอยู่เนาะนะครับสำหรับแต้มรวมนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลือแค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะวันที่ 2 เดือน 5 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ วันนี้เริ่มจากแต้มรวมก่อนนะครับแต้มรวม3นอยนะครับพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับวันนี้ผมให้รูดที่ 5 กับ 1 นะครับเน้นให้ที่เลข 5 นะครับ กลับไปกันต่อที่ ฮานอยพิเศษนะครับเฉพาะรอบนะครับรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็รอบ VIP นะครับส่วนแต้มรวม นะครับแต้มรวมผมไม่ได้เขียนชุดวินให้เนาะเดี๋ยวผมเขียนให้ทีหลังนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่นนะครับผมให้ที่0กับ1นะครับเน้นให้ที่เลข1เจาะให้3ชุดนะครับ19 18 17ชุด3ตัวนะครับ9 1 7ครับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่นผมให้ที่4กับ5เน้นให้ที่เลข5นะครับเจาะให้ที่51 52 53 3ตัวเจาะให้ที่751นะครับชุดเดียวนะครับ751คือชุดนี้นะครับ ครับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ก็ VIP นะครับเลขเด่นนะครับ ให้5กับ1ก็เน้นให้ที่5เหมือนกันนะครับ ใครชอบเลข1จัดที่เลข1นะครับส่วนตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเป็น5ผมเจาะไอ้ที่5ก็52 58 59นะครับตัวที่ผมไม่ได้เจาะก็คือเลข1ก็จะเป็น12 18แล้วก็19นะครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฮานอยปกติ ก็เป็น41 42แล้วก็43นะครับตัวที่ผมไม่ได้เจาะให้นะครับตัวประกบก็อยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาดู ชุดวินนะครับก็นำเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับ นำเลขเด่นมารวมกันทั้งหมดเลยก็คือ พิเศษ01กับ01ปกติ45 VIP 51 5 กับ 1 มีแล้วนะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับให้รูด 5 กับ 1 5 กับ 1 ก็มีแล้ววันนี้ได้ชุดวิน 4 ตัวนะครับ ส่วนเลขกำลังวันกับเลขกำลังวัน ก็ได้ที่เลข 7 เป็นเลขสูตรกำลังวันนะครับ ส่วนของเขาเองนะครับของวันศุกร์เลขกำลังวันก็คือเลข 691 นะครับ 3 ตัวนะครับวันศุกร์ 691 คือเลขกำลังวันนะครับ ฉะนั้นผมจึงใช้เลขสูตรกำลังวันนะครับ สูตรกำลังวันมันได้เลข 7 นะครับ ก็จะได้ 5 ตัวเนาะก็ลองเอาไปวินดูนะครับ3 นอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ ส่วนใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับ แต้มรวมนะครับ หรือว่าใครจะเอาวินไปจับก็ได้นะครับแต่ท่านจับ 6 ตัวก็เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ท่านชอบตัวไหนก็ลองเอาเติมเข้าไปนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 2 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ส่วนท่านใดที่ถามหาแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ก็เดี๋ยวผมลงคลิปให้เนาะลาวพัฒนา ส่วนรัฐบาลไทยนะครับ ผมลงให้ตั้งนานแล้วนะครับ ลงให้ตั้งหลายวันแล้วนะครับ ถ้าใครหาคลิปไม่เจอนะครับหาคลิปไม่เจอเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็ลงชื่อตามด้วยชื่อนะครับ ตามด้วยชื่ออาเหม่งเลขมารวยนะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ เดี๋ยวจะขึ้นนี่เองนะครับ ครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับผม